บอกไงว่าถ้าคุณถอยอ่ะตั้งแต่ตอนแรกนะทนายนันชัยก็จะถอยให้ จะไม่ดำเนินคดีอะไรคุณแต่คุณไม่หยุดไง อันนี้ในส่วนของพม.เฉยๆนะที่เขาคุ้มครองเด็กนะคะแต่ในส่วนของคดีอาญาอันนี้ไม่ถอยแล้ว อันนี้ไม่ถอยแล้วจ้า <laughs> คนดีจะพูดว่าตัวเอง ไม่ใช่คนดี love love คุณอ้อ อ้อไม่เคยบอกว่าอ้อเป็นคนดีเลยนะ เพราะอ้อรู้ตัวอ้อไม่ใช่คนดีค่ะ แต่คนที่ไม่ได้ดี 100% แล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนดีคนดีเนี่ยอันนี้น่ากลัวนะ คดีพี่หนุ่ม30 ล้านคดีอ้ออีกขออ้อเบาๆ 2-3 ล้าน ทนาย30 คนถอยได้ไงไหนว่าเขามีทนายความ30 คนนะคะ ไม่เป็นไร บ้านเรารวยอยู่แล้ว อุ๊ย หนูไม่รู้ว่าพี่เป็นคนดีหรอกค่ะ บ้านรวยอยู่แล้ว บ้านรวยอยู่แล้วนะคะรวยแล้วเหยียดคนอื่นไม่เรียกว่ารวยจริงนะคะ ถ้ารวยจริงๆอ้อรู้จักของคนรวยรวยเยอะแยะนะรวยจริงๆอ่ะเขาไม่เหยียดคนนะแต่ถ้ารวยแล้วเหยียดคนแบบนี้ไม่ได้รวยจริงหรอกค่ะแค่ข่มคนอื่นเท่านั้นเอง เขาบอกเขารวย อยู่ในวงการกระเป๋าแบรนด์เนมมาก่อน โอ้ยเดี๋ยววันที่อยากให้ถึงวันที่25 กันยาเร็วๆจะได้พูดถึงอาการของแม่ วันนี้คุณแม่เครียดค่ะ แม่เครียด คิ้วนี่จุเดี่ยวเลย คิ้วนี่ติดเดี่ยว แล้วหน้าตาเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อพอมอนี่แหละ โกรธมาก นะคะไปโกรธพม.ทำไมเขาทำตามหน้าที่ อย่าไปเกลียดพม.เลย วันที่11 กันยาอีกโอ้ย เดือนหน้าเป็นเดือนที่แบบงานชุกชุมมากเลยกับเชื่อมจิตเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาทำอะไรพม.ไม่ได้ละค่ะเจ้าหน้าที่เขามีอำนาจหน้าที่อยู่แล้วนะคะ ก็รอดูว่าเขาจะขัดคำสั่งไหมเขายังเข้าใจในคำสั่งแบบผิดๆอ้อมองอย่างนั้นนะคะ เขาเข้าใจคำสั่งแบบผิดๆแล้วอ๋อแล้วที่บอกว่าเขาจะไปแจ้งความเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย คนที่มาแจ้งเขาที่ปอท.เนี่ยรอนะ นะคะ มาหน่อยแล้วกัน เขาไม่ได้มีแบ็คหรอกค่ะ อ้อเชื่อว่าเขาไม่ได้มีแบ็คอะไร ไม่ได้มีแบ็คอะไรเขาแค่ไม่ยอมรับ บ้า แค่นั้นเองไม่มีแบ็คค่ะ เขาเข้าใจในข้อกฎหมายแบบผิดๆอย่างที่วันนี้ศาลท่านตัดสินแล้วเนี่ยเขายังตีความผิดๆเลยคุณคิดดูสิ เขายังตีความผิดเข้าข้างตัวเองอย่างเดียวใช่ค่ะ เขาเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย คำสั่งศาลคือไม่ให้เอาน้องออกมาหาผลประโยชน์คือพ่อแม่ห้ามเอาน้องหาผลประโยชน์ คืองงไหม อ้อฟังแค่นี้อ้อก็รู้แล้วป่ะ คุณเป็นพ่อเป็นแม่คุณต้องดูแลลูกยังไงไม่ให้ใครเอาลูกไปหาผลประโยชน์ไม่ว่าจะหมอไม่ว่าจะแอดมินทั้งหลายแหล่ก็ไม่มีสิทธิ์ ฉะนั้นแม่ยังไม่รู้กฎหมายที่มันลึกซึ้งเลยเหรอหรือว่าคนที่ให้ความรู้กฎหมายแม่ไม่รู้ แม่ถึงดันทุรังถึงดื้อด้านขนาดนี้ ทนายเป็นจังใด ทนายเป็นยังไง ทนายเป็นยังไง เขาหายไปไหนก่อนตอนเนี้ย เป็นยังไงนะ ไม่เห็นเลยอะ เราต้องไปมูลนิธิกระจกเงาไหม ให้เขาประกาศตามหาคนหาย ดีไหม <laughs> เฮ้ยแต่เขาให้สัมภาษณ์สื่ออยู่ค่ะวันนี้อ้อก็ให้สัมภาษณ์สื่อไปแล้วเขาก็บอกว่าวันที่20เนี่ยเห็นว่าทนายจะไปปอทนะ จะไปปอทนะคะ ว่าจะไปชี้แจง เรื่องที่ถูกกล่าวหาว่า คำสอนของน้องไม่มีในพระไตรปิฎกเห็นว่าประมาณนั้นนะยังจะไปเถียงจะไปแถข้างๆครูอีกอ้อก็เลยบอกว่าโอ้แล้วแต่เขาเลยนักข่าวถามว่าไงบอกแล้วแต่เขาเลยค่ะเขาจะไปพูดอะไรก็แล้วแต่เขาเลยเขาจะไปชี้แจงอะไรก็แล้วแต่เขาเลย นะคะในส่วนของเราเราก็ทำในส่วนของเรา ส่วนเขาจะไป ชี้แจงแถงไขอะไรก็จะไปแถสีข้างถลอกก็แล้วแต่เขาเลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นคำตัดสินของศาล เหลือของปอท วันที่11ถ้าเขาไปปอทมีใครจะไปนั่งดื่มกาแฟเป็นเพื่อนอ้อไหมคะ ที่นั่นกาแฟอร่อย นะ กาแฟอร่อย ตำรวจหนุ่มๆเด็กๆเยอะค่ะไปค่ะทุกคน <laughs> เราไปนั่งส่องตำรวจกันค่ะ <laughs> ไปบอไป ถ้าเขามาตามหมายนะ เข้าไปปุ๊บจะมีร้านกาแฟค่ะ ครับมันจะมีร้านกาแฟค่ะ นะคะไปได้ค่ะไปได้ ไปชูป้ายไฟนะคะ เตรียม power bank พร้อมด้วยนะ ให้ดิฉันไปไลฟ์ใช่ไหม ซึ่งวันนี้เขาก็บอกกับสื่อไปแล้วว่า1ถ้าวันที่22กันยาเขาจัด พี่อ้อไปแน่นอน ขอให้รู้สถานที่ นักข่าวถามว่าแล้วถ้าไปเผชิญหน้ากับแม่จะพูดอะไรไหมคะ ก็ถ้าคุยกันแบบผู้ใหญ่อ้อคุยนะ ไม่ต้องแซะกันแล้วค่ะ คุยกันต่อหน้าไปเลย แต่ถึงเวลานั้นจะพูดอะไรก็อีกเรื่องนึง นะคะ แต่ก็คงไม่ไปหยุมหัวเขาหรอก ไม่หยุม <laughs> ไปเพราะว่าเขาว่าตำรวจหล่อนิสัยไม่ดีนะ <laughs> อ่ะส่วนวันที่22ถ้าเขาจัดก็ไป ส่วนวันที่11กันยานะคะ เห็นว่าทนายนันชัยก็คือกลุ่มอเวนเจอร์จะไปคัดค้านการประกันตัวนะคะ พ่อแม่ไม่หยุด พ่อแม่ไม่หยุด แต่อ้อไม่ไปชี้หน้าด่าเขาแล้วประกาศว่าตัวเองเป็นคนดีแน่นอนค่ะ ไม่ทำค่ะอ้อไปด้วยเหตุผลของอ้อเองนะคะอ้อไปด้วยการใช้เหตุผลมากกว่าในการพูดคุย ไม่ไปชี้หน้าด่าว่าแม่ คุณเป็นคนดีนะไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ทำ เรามีมารยาทพอ นะคะ แต่ที่อ้อไปเนี่ยอ้อไปต่อต้านในสิ่งที่เขาทำ แค่นั้นเอง แต่ไม่ไปยืนด่าอะไรนะไม่ค่ะไม่ใช่นิสัยค่ะ แต่11กันยาเนี่ย ไปแน่ อเมริกาโน่เพิ่มช็อต นะ ไปสั่งกาแฟได้เลยค่ะ อเมริกาโน่เพิ่มช็อต <laughs> ไปบอก <laughs> ไปกินอเมริกาโน่ ไม่ใส่น้ำตาลนะ เอาแบบขมๆเพิ่มช็อต อ้อไม่ไปแน่นอนค่ะอ้อไม่แบบว่าเนี่ย กูนี่คนดีกูช่วยโลกมึงกูช่วยโลกมึงกูไม่พูดไม่มีคำนี้ออกมาแน่นอนค่ะไม่มี นะคะ โอ้คุณเคยเห็นอ้อทำกิริยาอย่างนั้นไหมไม่มีค่ะ ไปถึงนกแสกกูนี่ช่วยโลกมึงกูช่วยโลกมึงกูเป็นคนดีไม่ทำค่ะ ไปดูสถานการณ์ว่าเขาจะจัดยังไงแบบไหนเขายังเอาเด็กมาแอบอ้างหรือไม่เอาแค่ยกโทรศัพท์ขึ้นไลฟ์สดแม่งไปเลยโทรแจ้งเลยค่ะเขายังขัดคือคำสั่งศาลค่ะโทรหาสารวัตรแจ๊ก่อน <laughs> น้องแจ๊น้องแจ๊ สืบนครบาลมีคำสั่งมาจากสุราษฎร์เลยครับรวบพ่อรวบแม่ไปเลยจบถ้าไม่เชื่อนะ ไม่อ่ะ คือเอาจริงๆใช่มีหลายคนอยากจะทำอย่างนั้นแต่ด้วยวิธีการแบบนั้นอ้อไม่ทำอยู่แล้วนะคะอ้อไม่ทำอยู่แล้วค่ะ คุณยังไม่หยุดไง